รายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดเป็นรายการเพื่อเสริมสร้างความรู้ทางเลือกเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สวัสดีครับผมหอยพิศักด์นะครับพบกันในรายการรุ่นเก่าเล่าเกร็ดตอนที่173มีอะไรซ่อนอยู่ในอุโมงค์มณฑบวัดสีชุม คุณผู้ชมครับผมมีช่อง YouTube หอยอภิษักออฟฟิเ a ียลเฟซบุ๊ก a ฟนเพจหอยอภิสัก Fanspace รายการรุ่นเก่าล็อกเรดเวอร์ชั่นพอดแคสต์และรุ่นเก่าล็อกเกรดในช่อง TikTok อกชื่อหอยอภิสักออฟฟิเชียลฝากติดตามกันนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยหัวข้อแรกอุโมงค์มณฑบวัดสีชุมคุณผู้ชมที่เคยไปเที่ยววัดสีชุมอุทยานประวัติศาสตร์สุขโขทยัยส่วนใหญ่ก็จะไปกราบแล้วก็ไปถ่ายรูปพระอาจนะนะครับพระประธานในมณฑบ แต่อาจจะมองข้ามจุดสำคัญ2จุดไปซึ่งสำคัญมากๆอยู่ตรงประตูทางเข้ามณฑบเป๊ะเลยจุดแรกถ้าคุณผู้ชมยืนตรงทางเข้าประตูมณฑบเป๊ะๆหันหน้าให้พระอาจนะแล้วมองทางซ้ายมือเหลือบมองทางหางตาซ้ายมือจะเห็นช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆแคบๆขนาดพอดีตัวคนอย่างที่เห็นในภาพที่ผมถ่ายมาเนี่ยนะครับปัจจุบันอุทยาน ได้นำลูกกรงมากั้นไว้ไม่ให้คนเข้าไปแล้วเพื่อช่วยป้องกันความเสียหายของโบราณสถานนะครับตรงนี้แหละจะพาเราเข้าไปสู่อุโมงค์มณฑบวัดศรีชุมซึ่งสามารถไต่บันไดอันคดเคี้ยวขึ้นไปถึงหลังคามณฑบเลยทีเดียวจากบทความเรื่องมณฑปวัดศรีชุมมุมมองใหม่เขียนโดยศาสตราจารย์ดรปีแอร์ปิชาอดีตหัวหน้าสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพทิศศูนย์กรุงเทพ และเป็นบุคคลสําคัญในการบูรณะปราสาทหินหลายแห่งนะครับทั้งปราสาทพนมรุง้งปราสาทพิมายปราสาทวัดภูที่สอปปลอาวรวมถึงโบราณสถานหลายแห่งที่สุโขทยัยที่ศรีสัชนาลัยบ้านผมและที่กําแพงเพชรด้วยบทความนี้แปลโดยผู้ช่วยศาสตร,ราจารย์พีรพัฒน์สำราญ พิมพ์เผยแพร่นในวรารสารหน้าจัวฉบับที่6เดือนกันยายน2552ถึงสิงหาคม2553คณะสถาปเยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรหน้า70-103ถึง103ซึ่งบทความนี้ให้ความรู้ที่ล้ำค่าอย่างยิ่งว่าอุโมงค์นี้มีความกว้างเฉลี่ยความกว้างนะ เพียงแค่ประมาณ40-43เซนติเมตรเท่านั้นคือแคบมากๆเรียกว่าถ้าคุณผู้ชมเดินเข้าไปด้วยท่าไหนเนี่ยก็คงจะต้องอยู่ในท่านั้นตลอดตั้งแต่เข้าจะถึงออกบนหลังคามอดบเลยนะครับและไม่สามารถเดินสวนกันได้อย่างแน่นอน ในอดีตทางอุทยานเคยเปิดให้คนทั่วไปสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้แต่ปัจจุบันไม่อนุญาตแล้วเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแก่โบราณสถานภายในอุโมงค์แห่งนี้มีภาพแกะสลักบนหินดินดานเล่าเรื่องชาดก500พระชาติหรือพระเจ้า500ชาติคือเป็นชาติก่อนๆของพระพุทธเจ้าสมณะโคโดมก่อนจะเกิดเป็นเจ้าชายสิทธ,ธัตถะ ภาพสลักชาดก500ชาติที่ว่านี้ถูกติดไว้บนเพดานตลอดทางเดินในอุโมงค์เลยและบางภาพก็ติดไว้ตรงเหนือบานหน้าต่างในอุโมงค์ด้วยนะครับแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนว่าในตอนแรกเนี่ยทางผู้สร้างน่าจะตั้งใจจะทำให้ครบทั้ง500พระชาติ แต่ว่าสุดท้ายก็ทำได้ไม่ครบนะครับเพราะดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องการเอาวางแผนจัดการพื้นที่ด้านในอุโมงค์แล้วก็การก่อสร้างดูเหมือนจะหยุดไปดื้อๆจึงทำให้มีภาพสลักอยู่เพียงประมาณสักเกืบเกือบร้อยแผ่นเท่านั้นข้อมูลเพิ่มเติมจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มานุษยวิทยาสุรินทร์การมหาชนก็คือว่า แผ่นหินสลักเหล่านี้แต่ละแผ่นมีขนาดกว้างยาวสูงไม่เท่ากันเลยบางแผ่นสลักเล่าเรื่องชาดกชาติเดียวในขณะที่บางแผ่นเล่าแผ่นเดียวเนี่ยสชาติด้วยซ้ำไปบางแผ่นยังมีสภาพค่อนข้างดีมีลายสลักชัดเจนแต่แผ่นที่เหลือส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการชำรุดแตกหกักลอยสลักลบเลือนหรือบางแผ่นก็สูญหายไปบ้างแล้วก็มีนะครับ จากเดิมที่เคยติดไว้ในอุโมงประมาณสักเกือบร้อยแผ่นเนี่ยปัจจุบันยังคงเหลืออยู่เพียงแค่ประมาณ40ถึงไม่เกิน52แผ่นเท่านั้นและนอกจากจะมีภาพสลักหินเล่าเรื่องชาดก500ชาติแล้วบนออพื้นที่บนเพดานอุโมงบางส่วนยังมีหินแกะสลักเป็นรอยพระพุทธบาทกับรูปดอกไม้ซึ่งทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นดาวเพดานด้วย เอาละเข้าๆแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดในหัวข้อต่อไปคุณผู้ชมครับที่เล่าไปตะกี้คืออุโมงค์ทางเข้าด้านซ้ายมือเท่านั้นนึกออกไหมผมบอกว่ามี2จุดเมื่อกี้จุดแรกคือประตูทางเข้าด้านซ้ายมือเวลาเราหันหน้าเข้าหาพระจนะทีนี้ทางด้านขวามือก็มีเหมือนกันซึ่งศาสตราจารย์ดรปีแอร์ปิชาระบุไว้ในบทความว่ามีการสร้างบันไดเพื่อลงไปที่ชั้นใต้ดินด้วยทว่าต่อมาเนี่ยมันมีการพังทลายลง จนเมื่อพุทธศักราช2,524ทางอุทยานจึงได้มีการบูรณะซ่อมแซมก่อนจะปิดถาวรไปในที่สุดทำให้ตอนนี้ไม่สามารถเข้าได้แล้วเอาละฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจนึกเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้เข้าไปดูในอุโมงค์มณฑปวสีชุมด้วยตัวเองแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าถ้าคุณผู้ชมไปที่พิพิธภัณฑ์ทสถานแห่งชาติรามคำแหง อยู่หน้าทางเข้าอุทยานเลยที่นี่เขาได้ทําอุโมงค์จําลองไว้โดยมีการติดภาพหินสลักไล่จากภาพแรกไปเรื่อยๆอ้อมด้านหลังองค์พระอาจนะซึ่งมีการจําลองหน้าต่างเห็นเม็ดพระศกของพระอาจนะเลยนะครับจําลองไว้จนไปสุดที่ทางออกตรงเหนือหลังคามนดบเดินขึ้นบันไดไปเรื่อยๆในอุโมงคจำลองเนี่ยค่อยๆดูภาพแกะสลักหินที่เขาจำลองไว้ก็ได้ความรู้ดีมากๆใครมีโอกาสไปเที่ยวอย่าลืมแวะชมกันนะครับ หัวข้อต่อไปตัวอย่าง2ภาพสลักคุณผู้ชมลองหลับตานึกภาพตามนะพอเราเดินเข้า,าทางเข้าอุมโมงค์ทางซ้ายสายมือเรานะครับแบบเอียงๆนะทางเข้านี้จะพาเราไปที่ผนังอุมโมงค์ด้านทิศใต้ของมณฑบนะเราจะเริ่มด้วยการก้มกมก,มก่อนเพราะว่าในบทความชิ้นนี้ศาสตราจารย์ดรปีแอพิชาเล่าไว้ว่า ความสูงทางเดินส่วนแรกมีเพียง1เมตร40เซนติเมตรเท่านั้นคือไม่น่าจะสูงเกินอกผมอะยังไงก็ต้องก้มพอเข้าไปเนี่ยตอนแรกก็เป็นทางราบก่อนแล้วจะไปถึงบันไดาทางขึ้นจำนวน27ขั้นแต่ตรงนี้เราจะไม่ต้องก้มอีกต่อไปแล้วเพราะมีความสูงประมาณ2เมตร20ถึง2เมตร85 ยืนตรงสบายๆเลยตรงลอยต่อนี่จะมีประตูหินและตั้งแต่ประตูหินมาก็จะเริ่มมีการติดภาพหินสลักรูปพระเจ้า500ชาติเรียงต่อกันมาส่วนใหญ่อยู่บนเพดานและจะมีอีกส่วนหนึ่งไม่กี่ภาพติดผนังเหนือช่องหน้าต่างพอขึ้นถึงบันไดขั้นสุดท้ายปุ๊บจะมีทางเดินแนวราบผ่านหน้าต่างซึ่งเราจะมองเห็นใช้ภาษาง่งายๆก็คือหูขวาของพระาจนะ้า จากนั้นมีทางเดินต่อไปที่มุมผนังจะไปเจอห้องเล็กๆติดหินแกะสลักรอยพระพุทธบาทจำลองไว้บนเพดานห้องจากจุดนี้เราจะเดินสู่ผนังอุโมงค์มณฑปทางทิศตะวันตกซึ่งประมาณครึ่งแรกเป็นทางราบก่อนจะมีบันได12ขั้น ตอขึ้นไปที่ห้องเล็กๆที่มุมผนังด้านตะวันตกเฉียงเหนือแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ผนังทิศเหนือของมณฑบพอเข้ามาปุ๊บจะเจอทางเดินแนวราบหน่อยหนึ่งในโถงที่กว้างขึ้นกว่าเดิมหน่อยก่อนจะเจอบันได7ขั้นสุดท้ายเพื่อออกไปยังหลังคามณฑบที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นคือภาพาคร่าวๆของทางเดินกับบันไดในอุโมงค์มณฑบวัดศีชุมทีนี้มาถึงตัวอย่างภาพหินแกะสลักชาดก500ชาติหรือพระเจ้า500ชาติ โดยผมจะยกตัวอย่างมาให้ดูเพียงแค่2แผ่นเท่านั้นนะครับผมเป็นภาพจริง1และภาพจำลอง1เริ่มด้วยแผ่นแรกคือแผ่นที่40โพชาชานนยะชาดกภาพสลักหินชิ้นนี้มีรายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาสุริทนทรองการหมหาชนผมแปะลิงก์ไว้แล้วที่คลิปในเวอร์ชัน u t u b e ไปคลิกดูกันได้เลยภาพนี้ถูกสลักไว้บนแผ่นหินดินดานรูปรูปสี่เหลี่ยม ติดไว้บนเพดานทางเดินในอุโมงค์ม,มดบวสีชุมตรงผนังด้านทิศตะวันตกส่วนที่เป็นทางราบนะครับทางซ้ายของภาพของเฟรมเนี่ยสลักเป็นรูปพระเจ้าพรหมทัตนั่งขัดสมาธิอยู่เหนือเหนือพระเสียเนี่ยมีดอกบัวสามดอกตรงกลางของเฟรมเป็นรูปม้าคือเป็นพระโพธิสัตว์ที่สเสวยชาติเป็นม้าหมอบหันไปทางขวามือเหนือม้านะครับมีช่อดอกไม้พวงหนึ่งหน้าตาดอกโบตานมากๆเลยอะ่ะชัดเจนมากๆนะครับ ขยับไปด้านขวาของเฟรมเห็นไหมเป็นกษัตริย์เจ้าเมืองทั้ง7นั่งประนมมือฟังคําสั่งเสียของพระโพธิสัตว์นะครับด้านบนของเฟรมมีจารึกตัวอักษรไทยภาษาไทยจำนวนสามบรรทัดปริวัติแล้วออกมาเป็นดังนี้โคชานิยชาดกพระโพธิสัตว์เป็นม้าเทศนาธรรมแด่พระยาเจ็ดคนอันเป็นคำรบ24 นั่นคือเนื้อหาของอาจารึกตัวอักษรสามรันทัศนะครับสรุปเรื่องราวย่อๆของชาดกเรื่องนี้โดยในเพจของพิพิธภัณฑ์ทัสถานแห่งชาติพระนครระบุไว้ว่าพระโพธิสัตว์สเสวยพระชาติเป็นม้าโพชาชานิยะของพระเจ้าพรมทัตแห่งกรุงพาราณสีต่อมาถูกเจ้าเมือง7พระองค์เนี่ยยกทับเข้าล้อเมืองไว้เลยแม่ทัพของพระเจ้าพรมทัตก็ลทูลขอม้าตัวนี้ ขี่ออกรบและทยอยจับตัวเจ้าเมืองได้เกือบจะครบอยู่แล้วแต่ว่าหลังจากที่รบกับทัพของเจ้าเมืองที่6กเสร็จเนี่ยม้าโพชาชานิยะก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทีแรกแม่ทัพจะขอเปลี่ยนไปใช้ม้าตัวใหม่แต่ม้าโพชาชานิยะไม่ยอมก็กัดฟันทําศึกจนสามารถจับเจ้าเมืองได้ครบ7พระองค์เจ้าเมืองทั้ง7ถูกพาตัวมาเข้าเฝ้าพระเจ้าพรหมทัต ซึ่งม้าโพชาชาญยะได้ทูลขอต่อพระเจ้าพรหมทัตว่าขออย่าประหารเจ้าเมืองทั้ง7เลยเอาแค่ให้สาบานว่าต่อไปจะไม่กลับมารุกรานอีกก็พอละและขอให้พระเจ้าพรหมทัตมันให้ทานรักษาศีลและครองราชสมบัติโดยตั้งอยู่ในธรรมสั่งเสียจบปุ๊บม้าโพชาชาญยะก็สิ้นใจเพราะว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวต่อมาในสมัยพุทธ,ธกาลพระเจ้าพรหมทัตได้มาเกิดเป็นพระอานอนท์นะครับแม่ทัพ เกิดเป็นพระสารีบุตรส่วนม้าโพชาชานิยะสเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้าสมณะโคดมของเรานั่นเองภาพสลักชาดกแผ่นที่40นี้นะครับถูกย้ายมาไว้ที่หอพิพิธภัณฑ์กรุงเทพตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5เมื่อพุทธศักราช2429และปัจจุบันตั้งแสดงอยู่ในห้องสุขโขทยัยชั้น2อาคารประพาสพิพิธภัณฑ์ พิพิพธภัณฑ์ท่าศานแห่งชาติพระนครใครสนใจเชิญไปชมกันได้เลยโอ้โหสวยงามมากนะครับต่อไปแผ่นที่2แผ่นที่56อันนี้เป็นแผ่นจําลองนะมะกษสะชาดกและเช่นกันครับภาพสลักชิ้นนี้มีรายละเอียดอยู่ในเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาสุรินทร์องค์การมหาชนผมแปะลิงก์ไว้แล้วที่คลิปเวอร์ชัน YouTube ไปคลิกอ่านกันได้เลยภาพนี้ถูกสลักไว้บนแผ่นหินดินดานรูปสี่เหลี่ยมติดตั้งไว้บนเพดานทางเดินอุโมงค์มดบวสิชุม ตรงผนังด้านทิศตะวันตกตรงส่วนที่เป็นทางราบก็เลยภาพโพชาชานิยชาดกมันหน่อยหนึ่งปัจจุบันภาพนี้ยังคงอยู่ที่เดิมคืออยู่บนเพดานอุโมงค์มณฑปวสิชุมเช่นเดิมนะครับภาพสลักชิ้นนี้ด้านซ้ายของเฟรมเนี่ยเป็นรูปของพระโพธิสัตว์นั่งอยู่หน้าร้านค้าอันนั้นคือร้านค้านะครับส่วนทางขวามือของเราเป็นรูปคนสองคนคนทางขวากำลังเนื้อขวานฟันหัวคนทางซ้าย ด้านบนของเฟรมมีจารึกอักษรไทยสุโขทัยภาษาไทยจำนวน5บรรทัดปริวัติออกมาได้ดังนี้มักกะสะชาดกพระโพธิสัตว์เป็นพ่อค้าไปขายสินค้าในบ้านช่างเกวียนเห็นบ่าวเอาขวานเสียบหัวพ่ออันเป็นคำรบสี่นั่นคือข้อความที่ปริวัติมาแล้วนะครับเนื้อหาของชาดกเรื่องนี้ผมเล่าย่อๆว่า ครั้งหนึ่งเมื่อพระพุทธเจ้าสมณะโคโดมของเราและเหล่าภิกษุสเสด็จไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นมคตตลอดทางได้ทอดพระเนตรเห็นผู้คนจำนวนมากบาดเจ็บจากแผลโดนอาวุธบางคนฟกช้ำเหมือนโดนตีด้วยท่อนไม้ชาวบ้านกราบทูลว่าคนพวกนี้เข้าป่าไปตัดไม้และมักจะโดนยุงเนี่ยรุมกัดเสมอก็เลยชวนกันถืออาวุธไล่ฆ่ายุงแต่กลับกลายเป็นว่า ต่างคนต่างก็ไปโดนอาวุธกันเองจนบาดเจ็บอย่างที่เห็นพระพุทธเจ้าตรัสว่าเรื่องที่คนจะฆ่ายุงแต่กลับกลายเป็นฆ่ากันเองไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมีตอนนี้นะแต่เรื่องแบบนี้ชาติก่อนๆก,ก,ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วแล้วพระพุทธองค์ก็ตรัสเล่ามักกะสะชาดกว่าณนะหมู่บ้านช่างเกวียนในแคว้นกาสีขณะที่ช่างหัวล้านคนหนึ่งกาลังถากไม้อยู่ จูจ่ๆก็มียุงนะ่ะบินมาเกาะแล้วก็กัดลงที่กลางหัวพอดีเลยช่างผู้นั้นเจ็บและกโกรธยุงมากแต่ตัวเองก็ไม่กล้าขยับกลัวว่ายุงจะบินหนีไปซะจึงร้องสั่งให้ลูกชายฆ่าเจ้ายุงตัวนี้ซะเลยได้ยินดังนั้นลูกชายก็รีบคว้าขวานมาจามฉับลงไปที่ยุงเลยอน,นิจจาแรงของขวาน ได้ฟันลงไปที่หัวของพ่อตัวเองอย่างเต็มเปล่าเป็นเหตุให้พ่อของเขาสิ้นใจทันทีในระหว่างนั้นพ่อค้าบัณฑิตผู้หนึ่งเห็นเหตุหการณ์อยู่พอดีแต่ว่าร้องห้ามไม่ทันนะครับได้แต่แสดงความสลดใจและรำพึงถึงความโง่เขลาของลูกชายของช่างผู้นั้นพระพุทธเจ้าตรัสเล่าจบแล้วก็ทรงบอกว่าพ่อค้าผู้เห็นเหตุหการณ์ในครั้งนั้นในชาตินี้ก็ได้เกิดมาเป็นพระองค์นั่นเอง น,นั่นคือเนื้อหาของมกษะชาดกซึ่งถูกสลักไว้บนแผ่นหินดินดานแผ่นที่56หัวข้อต่อไปมนดบวสีชุมอาจสร้างไม่เสร็จศาสตราจารย์ดรปีแอร์ปิชาได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติม,ตมไว้ในบทความชิ้นนี้ผมสรุปสั้นๆว่าด้วยขนาดความกว้างความยาวและความหนาของแผ่นหินสลักภาพชาดกแต่ละแผ่นที่มีขนาดไม่เท่ากันเนี่ย และด้วยความที่แผ่นหินในช่วงต้นๆแผ่นหนึ่งจะเล่าเรื่องชาดกแค่เพียงหนึ่งชาติเท่านั้นแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเราจะพบว่าบางแผ่นก็เล่ามากกว่า1ชาติแล้วนะครับอย่างที่บอกบางแผ่นได้มีขนาดใหญ่มากเล่า4-5ชาติในแผ่นเดียวเลยก็มีและการติดตั้งแผ่นหินในอุโมงค์บางแผ่นก็ติดในแนวราบในขณะที่บางแผ่นก็ติดในแนวตั้งเหมือนเสริมเข้าไปพยายามจะยัดเข้าไปแถมช่วงรแรก เป็นการติดอย่างสม่ำเสมอคุณผู้ชมไปดูในบทความได้เลยมีภาพสเก็ตนะครับช่วงแรกๆเนี่ยตรงขั้นบันไดเนี่ยโอ้โหขั้นละ1ภาพ1ภาพ1ภาพ,ภาพเรียงสวยงามมากแต่พอถึงช่วงกลางกับท้ายของทางเดินในมณฑบเนี่ยบางช่วงจะมีการติดแบบเป็นกระจุกกระจุกหนานแน่นมากแถมเรื่องที่ถูกสลักไว้บนแผ่นหินเป็นเรื่อง500ชาติใช่ไหมแต่กลับมีจำนวนไม่ครบคือตั้งใจจะสร้างให้ได้500นั่นแหละเพียงแต่ว่าสร้างมาได้แค่ประมาณสัก ร้อยชาตินิดๆเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดนี้จึงน่าจะพอทำให้สันนิษฐานได้ว่าระหว่างที่การก่อสร้างมนดปค่อยๆค,คืบหน้าไปทีละน้อยทีละน้อยช่างก็จะสลักหินรูปชาดกแล้วนำไปติดในบนเพดานอุโมงคทีละแผ่นทีละแผ่นตามขนาดพื้นที่ว่างที่มีอยู่ในจุดนั้นๆน,น,นึกออกไหม เอาที่ว่างเหนือเพดานตรงจุดนั้นๆเป็นตัวตั้งแล้วมาสลักหินให้อามีขนาดหินเนี่ยให้ได้พอดีกับพื้นที่ตรงนั้นเท่านั้นนะครับแม้ในไอเดียแรกจะตั้งใจสลักและติดตั้งให้ครบทั้ง500พระชาติแต่เมื่อการก่อสร้างดำเนินไปถึงจุดหนึ่งช่างก็คงจะพบว่าพื้นที่ที่เหลืออยู่ต่อให้จะสร้างส่วนยอดของมณฑปเสร็จแล้วก็ตามเ มันก็ไม่น่าจะพอให้ติดตั้งได้ครบทั้ง500พระชาติแน่ๆไอ้ครั้นจะย้อนกลับไปรื้อแผ่นต้นๆที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ยก็ใช่ที่นึกออกไหมมันจะเป็นการทำงานหลายขั้นหลายตอนเกินไปช่างจึงพยายามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการสลักภาพหลายพระชาติในแผ่นเดียวแถมยังพยายามติดตั้ง แผ่นหินทั้งแนวราบและแนวตั้งเพื่อให้สามารถติดตั้งภาพได้จํานวนเยอะๆนะครับในขณะที่พื้นที่บนเพดานอุโมงค์ก็เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีดังนั้นศาสตราจารย์ดรปีแอปิชาจึงเชื่อว่ามณฑปวัดสีชุมน่าจะยังสร้างไม่ทันเสร็จสมบูรณ์ดีนักเพราะมีหลักฐานที่ฟ้องอย่างชัดเจนว่าขั้นตอนการก่อสร้างได้หยุดชะงักลงกลางคัน ส่วนเรื่องที่ว่าแล้วหน้าตาของมณฑปวัดศรีชุมถ้าเกิดเสร็จสมบูรณ์ขึ้นมาเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงได้บ้างศาสตราจารย์ดรปีแอพิชาท่านเชื่อว่าผู้สร้างคงจะตั้งใจให้มีหน้าตาคล้ายๆก,กับที่เจดีกู่กุดที่วัดจามเทวีจังหวัดลำพูนหรือกู่คาหลวงกู่คานะครับที่วัดเจดีเหลี่ยมเวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นไปได้นะครับหัวข้อสุดท้ายใครคือผู้สร้างมณฑปวัดศรีชุม คุณผู้ชมที่ติดตามรายการนี้มาตลอดลองย้อนกลับไปนึกถึงเนื้อหา EP 97 98 99เรื่องการอ่านจารึกวัดสีชุมแบบคำต่อคำใน3เทปที่ว่ามานี้มีข้อสังเกตของครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมกันอ่านจารึกวัดสีชุมว่าจารึกนี้มีปัญหาในการบริหารจัดการพื้นที่บนแผ่นหินที่มันมีจำกัด คือในด้านที่1เนี่ยของจารึกเนี่ยก็จานแล้วก็เล่าเรื่องไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วช่างก็ได้สลักเส้นตรงย,วยาวๆไว้1เส้นตามรูปประกอบนี้นะครับนี่คือเส้นตรงย,วยาวหเส้นที่ขีดไว้เหมือนตั้งใจจะบอกว่าเนื้อความในด้านที่1เนี่ยหมดลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะจากนั้นช่างก็ พลิกหินขึ้นมาเพื่อจานด้านที่2ต่อแต่ปรากฏว่าในระหว่างที่จานเนื้อหาลงบนด้านที่2เนี่ยจนหมดพื้นที่ของเนื้อหินแล้วเนี่ยแต่เรื่องที่พระมหาเถรศรีสัทธาท่านอยากจะเล่ามันยังไม่หมดช่างจึงต้องพลิกแผ่นหินย้อนกลับมาใช้เนื้อที่ใต้เส้นเดิมที่เคยขีดไว้เนี่ยแล้วจานเนื้อหาที่เหลือลงใต้เส้นที่เคยขีดจบตอนไว้ตรงนี้ทำให้เราเห็นอะไรบ้างสำหรับผมนะ ออกตัวเลยว่าโดยส่วนตัวผมโดยส่วนตัวผมเห็นถึงวิธีการทํางานของพระมหาเถรศรีสัทธาคือผมเข้าใจว่าในตอนที่สร้างจารึกวัดศรีชุมในตอนที่จานจารึกเนี่ยพระมหาเถรท่านน่าจะมีอายุมากแล้วและท่านคงไม่ได้ร่างเนื้อหาล่วงหน้ามาก่อนว่าท่อนไหนจะเล่าเรื่องอะไรบ้างผมหลับตาแล้วจินตนาการภาพเห็นว่าพระมหาเถร ท่านคงจะนั่งเล่าทุกอย่างจากความทรงจําของท่านแบบสดๆอะใช้ภาษาง่ายคือนั่งนึกอะไรออกก็เล่าไปเรื่อยๆแล้วให้อารักษ์กับช่างเนี่ยจานตามคําบอกของท่านไปเรื่อยๆนะครับทำไมผมถึงรู้สึกแบบนั้นเพราะว่าผมมีจิ๊กซอ4ชิ้นอยู่ในหัวจิ๊กซอชิ้นที่1ของผมคือ เนื้อหาในจารึกวัดศรีชุมนั้นเล่าไทม์ไลน์ของเหตุการณ์สลับไปสลับมาสลับไปสลับมาทำให้อ่านเข้าใจยากมากคืออ่านแล้วผมรู้สึกเหมือนกับว่าท่านไม่ได้ร่างเนื้อเรื่องไว้ก่อนน่ะนะครับแต่ว่าใช้วิธีการคือพอนึกอะไรได้มีเรื่องอะไรที่แวบเข้ามาท่านก็จะพลงเล่าออกมาทันทีเลย แล้วช่างก็จานตามคำบอกท่านไปใครไม่เชื่อลองย้อนกลับไปดูเนื้อหาจารึกได้เลย e ี9ก9า 98, 99จิกซอชิ้นที่2ของผมด้วยเหตุผลในข้อ1ก็ทำให้ช่างกับอารักษ์ไม่สามารถวางแผนการใช้พื้นที่บนแผ่นหินล่วงหน้าได้เลยกลายเป็นที่มาของการขีดเส้นตรงเส้นจบไว้ที่ด้านแรกของจารึกแล้วต้องกลับมาใช้พื้นที่ใต้เส้นนี้อีกครั้งหนึ่ง เล่าเรื่องที่ค้างขึ้นมาจากหน้าสองอ่ะนะครับผมจิ๊กซอชิ้นที่3ของผมคือเรื่องการกำหนดอายุตัวอักษรที่ถูกใช้ในจารึกวัดสีชุมศาสตราจารย์ดรประเสริฐณนครท่านมีความเห็นว่าจารึกวัดสีชุมน่าจะถูกจานขึ้นประมาณ ปีพุทธศักราช1935ถ้าเป็นเลขศักราชนี้ก็จะเป็นช่วงหลังการสวรรคตของพระยาลือไทยหรือพระยาลิไทยเพียงไม่นานหรือถ้าสมมุติว่าต่อให้เก่ากว่านี้ก็ไม่น่าจะเก่ากว่าปี1884นะครับก็คือจะเป็นช่วงปลายสมัยพระยาเลยไทยพระยาเลยไทยเป็นใครใช้คําง่ายคือเป็นลูกพ่อขุนรามคำแหงเป็นพ่อของพระยาลือไทยนะครับอยู่ในช่วงประมาณนี้ และรูปแบบตัวอักษรที่ถูกใช้จารารึกวัดศรีชุมเนี่ยก็มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับตัวอักษรที่พบในแผ่นหินสลักเรื่องชาดบ500ชาตินี้ด้วยคือใกล้เคียงกับรูปแบบตัวอักษรที่ใช้กันในช่วงพุทธศักราช1935นั่นเองนั่นคือจิ๊กซอวชิ้นที่3ชิ้นที่4ของจิ๊กซอผมผมเคยสนทนากับเออดอตอรตรงใจหูตางกูลซึ่งอาจารย์ท่านเชื่อว่าจารึกวัดศีชุมกับจารึกวัดเขากบ นะครับสหลักนี้อาจารย์ท่านเชื่อว่าน,น่าจะสร้างขึ้นหลังการสวรรคตของพระยาลือไทยไปแล้วไม่นานนักและมีเหตุผลที่ทำให้เชื่อได้ว่าจากความสัมพันธ์ระหว่างพระยาลือไทยและพระมหาเถรศรัทธาที่ดูเหมือนจะตึงๆกันอยู่เนี่ยอาจจะทําให้ในสมัยแผ่นดินของพระยาลือไทยเนี่ยพระมหาเถรศรีสัทธาท่านต้องออกผนวดและออกจาริกไปหลายที่ จนเมื่อพระยาลือไทยสวรรคตแล้วพระมหาเถนจึงค่อยได้กลับเข้ามาในเมืองสุขโขทัยอีกครั้งและสร้างจารึกวัดศรีชุมขึ้นมารวมถึงอาจจะเป็นคนดัดแปลงจารึกวัดเขากบของพระยาลือไทยที่เคยสร้างไว้ก่อนหน้าแล้วด้วยคุณผู้ชมจากจิ๊กซอสี่ชิ้นนี้นะครับผมจึงเชื่อว่าพระมหาเถรศรีสัทธานี่แหละน่าจะเป็นผู้สร้างมนดบ วัดสีชุมรวมถึงสร้างจารึกวัดสีชุมไปพร้อมกันในคราวเดียวสังเกตอะไรผมสังเกตจากวิธีการทำงานในตอนที่สร้างจารึกกับตอนที่สร้างมณฑปนะครับมีวิธีคล้ายกันเลยคือมีการเจอปัญหาเรื่องการบริหารจัดการพื้นที่ว่างในการเล่าเรื่องเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับคุณผู้ชม นั่นคือสิ่งที่ผมแอบรู้สึกมาตลอดและผมดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เมื่ออ่านบทความของศาสตราจารย์ดรปีแอรปิชาแล้วก็พบว่าท่านเองก็เชื่อแบบนี้เช่นกันศาสตราจารย์ดรปีแอรปิชาท่านเชื่อว่าพระมหาเถรศรีสัทธาน่าจะเป็นผู้ที่ลงมาควบคุมงานก่อสร้างมณฑปวัดศรีชุมด้วยตัวของท่านเองแต่พอทำทำไปปุ๊บอาจจะมีหลายฝ่ายหลายคน อาจจะเป็นเจ้านายเชื้อพระวงศ์อาจจะเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ไม่รู้ละใครก็ตามอาจจะมีคําถามว่าสิ่งก่อสร้างในแบบแปลนที่น่าจะมีความสูงมากๆแบบนี้มันจะสร้างได้จริงหรือเปล่าพระมหาเถรศรีสัทธาจึงต้องจานจารึกวัดศรีชุมขึ้นมาเพื่อบอกกับทุกคนว่าท่านเนี่ยตัวท่านเองได้เคยเดินทางไปเห็นสิ่งก่อสร้างมาแล้วมากมายด้วยตาของท่านเองเพื่อช่วยโน้มน้าวใจและเคลียร์ข้อสงสัยให้ทุกคนเชื่อท่านเถอะว่า สามารถสร้างได้แน่นอนพระท่านเชื่อมั่นแบบนั้นและระหว่างที่การก่อสร้างมณฑปกำลังดำเนินไปนั่นเองยังไม่ทันจะเสร็จเลยพระมหาเถรก็น่าจะมรณภาพลงโครงการก่อสร้างทุกอย่างจึงต้องหยุดลงโดยอัตโนมัติหลงเหลือแค่เพียงร่องรอยสิ่งก่อสร้างให้เราเห็นอยู่ในปัจจุบันส่วนสาเหตุ ที่ทําให้การก่อสร้างต้องหยุดลงนั้นศาสตราจารย์ดรปีแอร์ปิชาท่านเชื่อว่าอาจจะเป็นคําสั่งของผู้มีอํานาจที่เหนือกว่าไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินเจ้าเมืองพระองค์ใหม่หรืออาจจะเป็นพระมหาเถรชั้นผู้ใหญ่ก็ตามเอาละศาสตราจารย์ดรปีแอร์ปิชายังมีข้อเสนอไว้ในบทความชิ้นนี้อีกว่าเมื่อมนดบวัดสีชุมสร้างค้างไว้แค่นั้นต่อมา จึงน่าจะมีการพยายามต่อเติมหลังคาไม้มุงกระเบื้องขึ้นเพื่อหวังจะช่วยให้ช่วยปกป้องพระพุทธรูปองค์นี้ในมรดกเนี่ยปกป้องจากแดดจากฝนนะครับต่อหลังคาขึ้นมาเพื่อปกป้องพระพุทธรูปนั่นคือข้อเสนอที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งจากศาสตราจารย์ดรปีแอร์ปิชาอดีตหัวหน้าสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบริรพัททิศศูนย์กรุงเทพขอให้คุณผู้ชม เก็บทุกอย่างในเทปนี้สะสมไว้ในกระเป๋าความรู้กันนะครับเพราะว่าเป็นข้อเสนอที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งนั่นคือทั้งหมดของเทปนี้โอ้โหเวลาทําเรื่องเกี่ยวกับสุขโขทัยบ้านเกิดเนี่ยผมมีความสุขอย่างยิ่งผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูมาางมายแค่ไหนแต่สําหรับผมผมมีความสุขยิ่งนักนะครับเอกสารอ้างอิง บทความเรื่องมนดบวัดศรีชุมมุมมองใหม่เขียนโดยศาสตราจารย์ดรปีแอปิชาแปลโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์พีรพัฒน์สําราญจากวรารสารหน้าจั่วฉบับที่6กนะครับกันยายน2552ถึงสิงหาคม2553คณะสถาปตัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรหน้า7 0ถึง103ผมแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิป2ลิงก์มีพาร์ท1กับพาร์ท2ไปอ่านนะครับสนุกมากๆคุณผู้ชมต่อไปเป็นลิงก์นะครับจาลึก ภาพชาดกวัดศรีชุมแผ่นที่40โพชาชานิยะชาดกจากเว็บไซต์ฐานข้อมูลจารึกแห่งประเทศไทยศูนย์มนุษยวิทยาสรินทรอนอการมหาชนแปะลิงก์แล้วคลิกดูได้เลยต่อไปศิลาภาพชาดกเรื่องโพชาชานนยะชาดกเพจพิพิพธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครแปะลิงก์แล้วคลิกอ่านได้เลยต่อไปจารึกภาพชาดกวัดศรีชุมแผ่นที่56มักกะสะชาดกแปะลิงก์ให้แล้วคลิกอ่านได้เลยสุดท้ายเล่มนี้สําคัญมากมาก สุขโขทัไทยคดีประวัติศาสตร์จารึกศึกษาและนิรุกติประวัติฉบับเฉลยศักดิ์ท่านอาจารย์ดรวินัยพงศ์ศรีเพียรเมธีวิจัยอาวุโสสกวพบกันใหม่ในเทปหน้าสวัสดีครับ